ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง พี่น้อง ตามไปดูกันเลยค่ะ แฝด คำว่าแฝด มันก็ต้องเหมือนกันทุกอย่างหรือเปล่า แต่สำหรับฉัน มันไม่ใช่เลย ฉัน เกิดมา ตัวดำปิดปี ถึงจะหน้าเหมือนพี่ก็เถอะ แต่ฉัน ก็ไม่ได้สวยเหมือนพี่ ไม่ได้เก่ง ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ไม่มีคนรัก ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ แฝด มันก็ต้องเหมือนกันทุกอย่างไหม รูปร่าง หน้าตา แล้วก็ ความรู้ ดูพี่ฉันสิ มีเสน่ห์ตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้ ก็มีแต่คนรัก ฉันล่ะ ไม่มีใครรักฉันเลย พ่อแม่ เพื่อน ไม่มีใครรักฉัน เอาใครตอบข้อนี้ได้ ยกมือขึ้น จีจี้ เธอตอบได้หรือเปล่า ไม่ได้ค่ะคุณครู เธอนี่จริงๆเลยนะ ไม่ตั้งใจเรียน ดูพี่ของเธอสิ เขาเก่งจะตาย ครูคะ หนูตอบแทนได้ค่ะ พี่ฉัน สวย เก่ง ทุกอย่าง เธอทำได้ดีหมด แล้วทำไม ฉันถึงโง่ โง่ โง่ โง่สุดๆไปเลย ทำไมกัน นี่ เอาเงินมาให้ฉันสองร้อยเดี๋ยวนี้ พวกเธอทำอะไรกันน่ะ นี่ คิดจะหนีเหรอ ฉันบอกแล้วไง ว่าเอาเงินมาให้ฉันสองร้อย ไม่อย่างนั้น วันนี้เธออ่วมแน่ ฉันไม่มี แน่ใจนะ ว่าไม่มี ถ้าฉันค้นตัวเธอเมื่อไหร่แล้วก็ เธอจุกแน่ อย่าหนีนะ ไม่ ฉันไม่มี ฮึ ฉันไม่มี ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่มี แม้แต่เรื่องพวกนี้ ฉันก็โดนรังแกอยู่ทุกครั้ง ไม่มีใครช่วยฉันได้เลย จริงๆนะ เอามาสองร้อยเดี๋ยวนี้ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่มี ถ้าเธอไม่มี ก็ไปยืมพี่สาวเธอมาสิ ทำไมต้องยืม ฉันไม่มี ขอร้องล่ะ อย่าทำอะไรฉันเลย ทุกวันนี้ฉันก็เจ็บตัวเพราะพวกเธอมามากแล้วนะ ถ้าทำอีกฉันจะฟ้องคุณครูแน่ เชื่อสิ ฮึ เธอกล้าเหรอ ถ้ากล้าก็ ฟ้องเลย พวกเราไม่กลัวใช่ไหม <laughs> นั่นน่ะสิ คนแบบเธอมันต้องเจอพวกเรา ขี้เล แถมโง่อีกต่างหาก ไหนบอกไม่มี และนี่คืออะไรจ๊ะ นั่นน่ะสิ ขี้โกหกอีกต่างหาก เอามานี่ พวกเธอสองคน แกล้งน้องฉันอีกแล้วเหรอ ทำไมพวกเธอสองคนถึงเป็นแบบนี้ล่ะ หรือว่าเธอจะให้ฉันแกล้งเธอฮะ ยายจีซู เปล่าสักหน่อย ฉันไม่ได้จะให้พวกเธอแกล้งฉัน ฉันรู้หรอกน่า เธอก็อิจฉาน้องเธอเหมือนกันใช่ไหมล่ะ อิจฉาน้อง น้องมีอะไรให้ฉันอิจฉา หรือว่าฉันอิจฉาน้องจริงๆ ฉันก็มีบางอย่างที่อิจฉาเธอเหมือนกัน กลับบ้านเถอะ พี่ ฉันอยากลาออก อีกแค่เทอมเดียวจะลาออกทำไม กลับบ้าน เร็วๆ ลุก เธอก็หัดสู้คนบ้างก็แล้วกัน พี่ก็ช่วยเธอไม่ได้ทุกครั้งหรอกนะ เข้าใจไหม พี่ ทำไมฉันเกิดมา ถึงดำปิดปีเหมือนถ่าน แถมโง่ ไม่สวย ทุกอย่างเลย ของดีๆทำไมไปอยู่กับพี่หมดล่ะ ฉันน้อยใจแล้วนะ เธอมีดี ฉันก็มีดีคนละอย่างกันแหละน่า ไม่ต้องพูดมากหรอกกลับบ้านกัน พี่ ฉันอยากเป็นพี่จังเลย อืม เป็นตัวของตัวเองอะดีแล้ว วันนี้ไปทะเลถลายกันไหนนะสองคนนี้นี่ เฮ้ย อดให้แม่เป็นห่วงไม่ได้จริงๆ ว่าแต่จีจี้จะพาพี่ไปเละเทะหรือเปล่าเนี่ย น่าเป็นห่วงจัง จีจี้ เธอพาพี่ไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ทำไมกลับช้าจัง แม่รอตั้งนาน เปล่านี่ค่ะแม่ อะไรของเธอเนี่ย แม่พูดแล้วก็เถียง นี่ เดี๋ยววันนี้ ไปนอนห้องข้างๆนะ ไม่ต้องนอนกับพี่เข้าใจไหม ทำไมอะคะแม่ บอกให้ไปก็ไปเถอะน่า พรุ่งนี้แม่จะพาพี่ ไปหาหมอ อะไรของแม่เนี่ย แล้วนั่นจะไปไหน เปล่าค่ะ หนูไม่หิวข้าว หนูจะขึ้นข้างบนแล้ว อะไรของเธอเนี่ย มากินข้าวเดี๋ยวนี้นะจีจี้ ไม่ค่ะแม่ อะไรกันจะพาพี่ไปหาหมอ อย่าบอกนะ ว่าจะพาพี่ไปจัดฟัน ฉันขอตั้งแต่ สองปีที่แล้วแม่ก็ไม่เคยพาไป ทีพี่ขออะไรก็ได้ทุกอย่าง แม่นะแม่ใจร้ายที่สุด ใจร้ายมากๆ ฉันเกลียดแม่ ฉันเกลียดพี่ ชาติหน้ามีจริง อย่าได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีกเลย เธอพูดอะไรนะ ใคร เสียงใคร เธออยากจะเป็นพี่สาวเธอหรือเปล่า หมายความว่ายังไงเป็นพี่สาว ฉันจะให้เธอสลับตัวกับพี่สาว แต่จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน แลกอะไร เธอยังไม่ต้องรู้ตอนนี้หรอกน่า แต่ฉันจะทำให้เธอเป็นพี่สาวของเธอ และพี่สาวก็จะเป็นเธอ ถ้าตอบตกลง เธอก็เข้านอนซะ แล้วฉันจะจัดการเปลี่ยนให้ บ้าหรือเปล่าเนี่ย อย่ามาโกหกฉันนะ เธอตกลงหรือเปล่า ถ้าเธอทำได้ ฉันก็ตกลง ฉันจะเป็นพี่สาวฉัน และพี่สาวก็จะมาเป็นฉัน ยายขี้เล ฉันตกลง ฉันจะได้เป็นพี่สาวแล้วเหรอเนี่ย หุ่นดี น่ารัก เรียนเก่ง ทุกอย่างมันจะเป็นของฉัน ขอโทษด้วยนะพี่สาว อะไรกันเนี่ย นี่ฉันกับพี่ จะสลับร่างกันเหรอ ถามจริง เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ฉัน ฉัน ฉันสวยขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่าง ก็แค่พี่ขาว หน้าใสหุ่นดี โอ๊ย ทำไมฉันรู้สึกเหมือนฉันฉลาดขึ้นมาอีกสิบเท่าเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ทำไมชีวิตฉันดูดีขนาดนี้นะเนี่ย หึ ลาก่อนนะคะพี่สาว จงอยู่ในร่างที่ดำ ทุเรศทุรัง สิวกัง แบบนั้นไปเถอะ แม่คะหนูมาแล้วค่ะ วันนี้แม่จะพาหนูไปไหนคะเนี่ย แม่จะพาเธอไปหาหมอไง แม่ร้องไห้ทำไมคะ ก็แม่เสียดายที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน แค่นี้ไง แม่หมายความว่ายังไงคะ ก็ลูกเป็นมะเร็ง อยู่ได้อีกหกเดือน ลูกไม่รู้เหรอ แม่ก็บอกลูกไปตั้งหลายครั้งแล้ว ไม่จริงใช่ไหมคะแม่ อะไรมาลงมะเร็งอะไรคะแม่ ทำไมหนูไม่รู้ ทำไมไม่รู้ แม่ก็พาหนูไปโรงพยาบาลออกบ่อย หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไม่ อะไรกันเนี่ย พี่เป็นมะเร็งหรอกเหรอ ฉัน ฉันจะตายภายในหกเดือนเหรอเนี่ย ไม่ ฉันไม่ยอม กลับคืนร่างเดิมเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ และนี่คือข้อแลกเปลี่ยน ที่เธออยากจะเปลี่ยนกับพี่ของเธอ อะไรเนี่ย ฉันไม่ยอม